มะขามเทศเพชรโนนไทยออกแล้วครับ ฝักใหญ่ๆครับ เรียบ ดกด้วยดูค่ะ ต่ำๆถึงดินเลยค่ะ โอ้โหนี่ค่ะ เรียบเลย นี่อีก นี่ค่ะออกแล้ว มะขามเทศ ฝักใหญ่ๆ นู่นค่ะ ฝักเบลเลอร์บาล่าเลยเต็มเลย แก่แล้วก็มีแต่มันอยู่สูง ค่ะมันฝักเบลเลอร์เลย ใหญ่มาก ค่ะ มะขามเทศ เต็มเลยโอ้โหดกด้วย มะขามเทศเพชรโนนไทย เป็นฝักแล้วก็ฝักใหญ่